จักมันเอามาเฮ็ดหยังกะดอกกะเดียเด้ผู้เอามาบ่ได้เลี้ยงผู้เลี้ยงแม่นกูเต็มเฮียนเต็มซ่านอยู่บ้านเปียงเขาเปียงน้ำโอ้ย
เจ้าจอมเมียงก็แม่อยู่นี่
กะจมให้มึงนั่นล่ะนี่แม่นี่เห็นบ่นี่เต็มเฮียนเต็มซ่านอยู่นี่คนมามีแตะกูเลี้ยงมีแตะกูเกี่ย
โอ้ยสามตัวหนึ่ง
ป้าโถ มึงใส่คำว่าสามตัวหนึ่งบ่มึงได้เลี้ยงคือกูบ่ตั้ม
เสาจมในแม่ข่อยมีแนวสิให้
เฮ้ยอย่ามาบอกกูเศร้าจมกูสิจมมันอยู่นี่ล่ะให้กูระบายแน่บาดนี่จักพันหยังนี่ตั้ม
นี่ โกลเด้นรีทรีฟเวอร์
กูเด่น
เออโกลเด้น
อุ้ยสูซอยแม่เลี้ยงน้องเด้อบาดนี่เด้อสูซอยแม่เลี้ยงน้องเด้อบาดนี่เด้อ ได้น้องไหมล่ะเฮา
สี่ตัวละแม่สี่ตัวแล้ว
เออสี่โตพอเด้อบาดนี่ตั้มพอเลยบาดนี่เอาบักหลานะบอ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 
บ่เอาอีกแล้วบ่ โอ้ย
สี่โตนี่พอแล
เสียดายได้ว่ะข่อยจองเงินไซบีเรียนไว้ตัวหนึงอยู่แหม
้ว ฮะ
ไซบีเรียนไว้ตัวหนึง
บ่ใส่วิเลียนกับบอนวีได้ล่ะ
วันนี้มีก็เป็นไซบีเรียนบ่เอามาอีกเป็นวะนี่
แม่น เออใช้วิเลียนละพอเลยเด้อบาทเออใช้วิเลียนละพอเลยเด้อบาทนี่
ไซบีเรียนเป็นหาตัวพอเล่นบ่
เออพอเลยบาทนี่
โอเคโอเคโอเค
ว้ายบักหลาซื้อหยังดีเนาะซื้อหยังดีเนาะเดี๋ยวแม่ขายน้ำพอซื้อหัวอาหารเกียเลยเนาะบักหลาเนาะ